สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมพรชัยทรัพย์จรูญหรือเปียก อาชีพนายหน้าขายที่ดินเชียงใหม่ เป็นอาชีพเดียวนะครับ ที่ผมทำแล้วสร้างเนื้อสร้างตัว มีอยู่มีกิน มีใช้ ถือได้ว่าเป็นอาชีพนายหน้าขายที่ดินที่ประสบความสำเร็จคนหนึ่ง ในจังหวัดเชียงใหม่ อยากจะมาแบ่งปันความรู้ให้เพื่อนๆได้รู้ว่า จะเริ่มต้นอาชีพนี้อย่างไร จะขายให้กับใคร จะดูเอกสารแบบไหน เพื่อนๆหลายคนคงอยากจะทำแล้วอยากจะดำเนินอาชีพนี้นะครับ คืออาชีพนายหน้าขายที่ดินขายบ้านขายทรัพย์สินต่างๆ แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นอย่างไร โทรหาผมได้เลยนะครับ 062 446 1932 062 446 1932 ผมยินดีให้คำปรึกษา ให้คำตอบ ให้คำแนะนำกับเพื่อนๆที่สนใจในอาชีพนายหน้า ขายที่ดิน ขายบ้าน ขายอสังหา ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจโทรมาได้เลยนะครับ ขอบคุณครับผม